สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนวล พารวย ตอนนี้นวล พารวยก็สิพาไปฟังแม่ เพิ่นส่งมื้อเช้านี้ค่ะ
หนูก็บ่รู้ว่าเพิ่นเห็นเพิ่นเว้ากัน
ว่าเพิ่นได้ตัวใด
วันนี้
เดี๋ยวไปฟังนำกันเนาะค่ะ
ก็ครั้งแรกที่กันเขามาเมื่อเขาพิธีแบบนี้ ครั้งแรกในชีวิต
ครั้งแรกเลยบ่ครับ
จ้า
เพิ่งเคยเห็น
จ้าเพิ่งเคยเห็นหนูไปคำชะโนดหนูก็บ่เห็นได้ไปบ่ทัน
อืม
จ้าแล้ววันนี้หนูมานี่เป็นปานะอีหยังหลายอย่างทุกอย่างอันเนี้ย
ครับ
จ้า ดอกไม้ธูปเทียน แล้วก็ มาถวายปู่นำมีผ้าไตร จีวรพัดลม หลายอย่างอยู่เครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม ค่ะ
จ้ะ
อันจั่งใดค่อยได้เห็นนั่นแนวทางของตัวเลขงวดที่ผ่านมานะครับ ฝันบ่คือจั่งใดคือเพิ่นโทรไปบอก
บ่ปู่ไปหา
ปู่ไปหา
จ้ะยกปู่ไปหา
ฝันในนิมิตฝันบ่คือจั่งใดครับฝันบ่
บ่ค่ะเพิ่นไปเฮ็ดพิธีเปิดอยู่ร้านให้หนูแล้วบัดนี้ขันน้ำมนต์ก็ได้579
อืม อื
ก็ต
ม
อืม
รงกับตัวที่เพิ่นให้มา
ค่ะ
เพิ่นก็เลยหนูก็เลยซื้อหลาย
เพราะว่าปู่ตีอาจารย์ตีนี่เพิ่นก็
จ้ะ
อัน เป็น
นิมนต์เพิ่นไปแม่นบ่ครับ
หนูนิมนต์เพิ่นไปเปิดทำพิธีร้านแล้วก็
อืม
อืม
วันที่
โอ้
14ก็ออก14ข้างล่าง
อื
อ
ม
ค่ะ
ืม
อืม
ปู่เพิ่นบอกว่าเป็นมื้อดี
ค่ะ
เป็นมื้อดีแล้วบัดนี้ เพิ่นเลยเฮ็ดวันที่14
อืมแสดงว่าได้ทั้งบนทั้งล่างเลยแต่สั่นแม่นบ่ค่ะ
จ้ะ หนูได้บนอย่างเดียวแต่14บ่ได้ซื้อข้างล่างหนู
อ๋อ
อืม
ซื้อเลข4หางน่ะแต่หนูถูกหมดเลย
แล้วโชคดีค่ะ
จ้ะ
อืม
ถูกโต๊ดถูกเต็ง
ได้เป็นล้านสองล้านเลยบ่ครับ
บ่ถึงค่ะได้แสนกว่านึง
โอ้ได้แสนกว่า
ได้แสนกว่านึง
คาดว่างวดสิมานี่ก็คิดว่าจั่งใดครับ
หนูก็ยังบ่รู้คือกันเพิ่
มักตัวใดบ่ค่ะ
นก็ให้มาอยู่แต่หนูก็ ว่าสิซื้อ ตามเพิ่นอยู่ล่ะ
ค่ะเสี่ยว
เพิ่นบอกเพิ่นจะให้3งวดหนูก็สิตามอยู่
อืม
บ่รู้ ก็ แล้วแต่เพิ่นเนาะแล้วแต่โชคนะ
ค่ะ
หนูก็บ่เคยถูกในครั้งแรกในชีวิตหนูเลยที่หนูถูก
โอ้
ถูกครั้งแรก
อืม
ค่ะ
ก็ได้เป็นแสน
ตอนแรกหนูก็บ่รู้จักเพิ่น น้องชายกับน้องสะใภ้แนะนำ
อืม
ให้บอกให้เพิ่นไปเบิ่งอยู่ร้านให้แล้วตอนแรกลูกค้าบ่หลาย วันนี้เพิ่นไป เปิดภูมิเปิดร้านเปิดเฮ็ดพิธีให้ ก็เลยลูกค้าหลายซุมื้อนี้
ค่ะ
เปิดร้านอิหยังค่ะ
หนูเปิดร้านตัดผม แล้วก็
อ๋อ
ร้านขายเอกสาร
ค่ะ
ขายเอกสาร
อยู่ในตัวจังหวัดขอนแก่นเลยบ่ครับ
จ้ะ
อืม
โอ้ทุกมื้อนี้ก็รู้สึกว่าทุกอย่างดีขึ้นแม่นบ่ครับ
ลูกค้าเยอะขึ้นค่ะ
ครับ
แล้วก็ขายเสริมก็ขายไอติมนำ
ค่ะ
ลูกค้าก็หลายขึ้น
อ๋อ
จากได้มื้อละ200-300ตอนนี้ก็700-800บางมื้อก็พัน
อื
อ๋อครับ
โอ
ม
จ้ะ
้
ก็ดีขึ้นไปเรื่อยๆเนาะ
ค่ะ
ทุกอย่างดีขึ้นแถมมาถูกหวยอีก
ก็ถือ ค่ะ ดวงกำลัง
ครับ
ขึ้นกำลังมา มานำกันก็ถูกแม่นบ่ค่ะ
อันนี้อยู่บ้านติดกัน
ติ
เพิ่นบ่ได้ซื้อ
บ้าน
อื
จ้ะเมื่อพอดีมื้อนั้นเพิ่นไปต่างจังหวัดเพิ่นก็เลยบ่ได้ซื้อ
ม ค่ะ
อ๋อ
จ้ะ
มีโชค
มีผู้ถูกนำหลายบ่ครับอยู่ทางบ้าน
โชคไง
ถูกหลาย เอาลงไลน์กลุ่มเพิ่นก็ถูกกันทั้งโรงงาน
อ๋อครับ
อืม
อืม
อืมเขาถูกกันหลายเพิ่นก็ฝากมาทำบุญนำ จ้ะ
อืม โอ้แสดงว่าดวงดีเนาะ
โชคดีเนาะ
ปู่เพิ่นให้
ดวงดี
<laughs> อยู่ที่ปู่เพิ่นเมตตา
โอ้แม่นอีหลีเนาะอยู่ที่เพิ่นเมตตาคือว่านะครับ
จ้ะ
ปู่เพิ่นให้ไป
งวดนี้ได้
งวดนี้
งวดนี้ก็นี่แหละตัวที่พวกน้าได้ไปนี่
ไปค่ะ
ที่โชว์เห็นที่อยู่หั่นล่ะติ
จ้ะที
ก็ได้ตัวเดียวกันนี่แหละเนาะ
่ จ้ะได้ตัวเดียวกันนี่แหละจ้ะ
มีตัวใดโดนใจที่สุดครับ
หนูเหรอ
ครับ
หนูมา19
อ๋อ
1991นี่บ่ครับ
จ้ะ
หนึ่งเก่าแล้วมัก
จั่งใดคือได้มัก19แรงครับ
อืม หนูฝันว่าหนูได้เนื้อมาถวายเพิ่น
โอ้
อืม
งวดที่แล้ว ปู่เพิ่นก็ฝันว่าหนูอะเอาปลาไปให้เพิ่นตั้งหลายเลย วันนี้ เพิ่นก็บอกว่าหนูสิได้โชค
จ้ะ
เพิ่นบอกเอาไปให้เพิ่นนัดเพิ่น9 โมงเช้าเฮ็ดพิธีแต่หนูไปตั้งแต่ตี 5เอาไปให้เพิ่นแบบเป็นสวิงเลยเพิ่นบอกเอาไปให้บักหลายเลย เพิ่นว่าหนูสิได้โชคหนูก็เฉยๆพอถูกละสามตัวตรงหนูโทรมาหาปู่หนูถูกสองสามตัวตรง
จ้ะ
<laughs> ก็ครั้งแรกคือกัน
จ้ะ
จ้ะ
แต่ก็ตรงๆเนาะ
แต่ว่าแต่เก่านี่ เคยเล่นเลขเคยซื้อหวยบ่ค่ะ
หนูซื้ออยู่แต่หนูบ่เคยถูก
อืม
แล้วหนูไปมาอาบน้ำมนต์กับเพิ่นแล้วก็ให้เพิ่นไปเปิดภูมิอยู่ร้านแล้วก็เฮ็ดพิธีให้
อืม ค่ะ
จ้ะ
อืม
ก็ หลายอย่างอยู่เพิ่นก็ลงนะเมตตาให้
ครับ
เสริมบารมีให้
ครับ โอ้
จ้ะ
ก็เลย
อืม
อืม
มีโชคดีเลยเนาะค่ะ
ก็เลยโชคดีเลยค่ะ
โชคสุอย่างเนาะค่ะ
อืม
จ้ะ ตอนแรก
ถือว่า
ขายของก็ดีขึ้น
หนูก็ ตอนแรกหนูก็ บ่ค่อยมั่นใจเท่าใดปกติหนูก็ซื้อแค่นี้แหละ100 200
ค่ะ
บ่เคยซื้อหลาย <laughs>
ก็ บ่ได้ลงทุนหลายเดะงวดนี้ก็ได้เนาะที่ถูกนี่เนาะ
ก็ลงทุนไป2,000กว่าบาทอยู่
ครับ
อืม
อืม
จ้ะจะซื้อกลับเนาะซื้อแบบหลาย
ค่ะ
ซื้อกลับไปกลับมานะ
เลขสามตัว
2,000 กว่าบาทได้เป็นแสนก็คุ้มค่าอยู่ค่ะ
เลขสามตัวขึ้นโป่งเร็ว
ค่ะ
โป่ง
มันถือตรงๆเนาะ
พอดีถูกตรงๆไง
แม่น
ค่ะ
ถูก
ค่ะ
ก็ซื้อแบบกลับไปกลับมานำ
ตรงๆเลย
เทิงโตดเนาะ
แล้วก็โต จ้ะ
จ้ะ
แต่ว่าอยู่บ้านหนูเพิ่นให้น้อยเพิ่นให้แค่ 450
โอ
อื้ม
ครับ
อยู่หม้องอื่นเขาให้หลายอยู่หมู่หนูก็ถูกแล้วเขาได้หลาย
ครับ
จ้ะ
อืม
มันก็แล้วแต่หม่องเนาะค่ะ
อืม
จ้ะหนูก็บอกหมู่อยู่เดะ หมู่ก็ถูก
อืมโชคดี
จ้ะถูก 14แล้วก็ถูก79ถูกบนถูกล่างแต่เพิ่นบ่ถูกสามตัว
อืม โอ้จ้ะ
อืม
อ๋อเป็นถูกสองตัว
สองตัวบนล่างเลย
ค่ะ
จ้ะ
แสดงว่างวดนี้
คุณน้ามาจากใดกัน
อยู่ใกล้ๆนี่แหละครับ
อยู่ใกล้ๆนี่ละ
แถวอำเภอครับ
วันนี้เพิ่นมัก1991แม่นบ่ค่ะ
กับเลขกันเพิ่นทำพิธีบวงสรวงเมื่อเช้านี้คือ
จ้า
ตัวใดก็ค่ะ
สองหยังเหรอครับ
2526
25 2526
เขียนไว้
2526
2526
มีเท่านั้นแม่นบ่ครับ
เลขบวงสรวงนะคะ
จ้า
หน้าขี้น้อย
นาคีน้อย
2526เนาะค่ะ
จ้า
2526กับเลขที่
เพิ่นมักเนาะค่ะ
ที่เรามักนี่ก็คือ 9119
มักส่วนตัวอยู่เดี๋ยวนี้ก็คือมัก1991เนาะค่ะเนาะ
ครับ
จ้า
กับ น่าคิดอยู่โควิด-19มันสิมาอีกรอ
ครับถ้าผู้ใดอยากโชคดี
กำลังมาแรง
มัน
ก็
เต
มาแรงเนาะ
ตามเล่าก็ได้เด้อครับเด้อ 19ครับพี่น้องครับ
ค่ะ
แต่ปู่ใหญ่มามื้อเช้าเพิ่นบอกสามเด้อสามเด้อเพิ่นยกสามให้หนูซี้ล่ะหนูนั่งอยู่รถหนู้
1991 ครับ โอ
อ่า
ในรถหนูนั่งอยู่นั่น
ค่ะ
ปู
หนูนั่งอยู่ปู่ใหญ่
ผู้นาคบ่ครับหรือผู้ใดครับ
ค่ะปู่นาคมาเพิ่นบอกสามเด้อลูกสามเด้อเพิ่นว่าจั่งซี้เพิ่นยกบอกมือ
อืม
สามเด้อ
อ๋อ
อืม
จ้า
สาม
ทะเบียนรถก็มีสามเด้ล่ะ
สามหยังเนาะเลขรถตัวใดค่ะ
สามหยังเนาะ
หกสอง
ทะเบียน รถหนู623
6326
6326
หกสาม
สาม
ไม่ใช่6323
โอ้
อ๋อ
โอ้
6323
6323
6323
เอาบ่แม่นเพิ่นไว้ทะเบียนรถให้บ่
6323 อืม
บ่รู้คือกัน
สามเด้อสามเด้อ
อ่ะตัวใดก็ไอ้เลขบวงสรวง
เลขรถก็มีแต่สาม
ฮะ
อืม
6323ครับเลขทะเบียนรถเราครับ
ค่ะทะเบียนรถปูนาคมาทักว่าสามเด้อเนาะ
จ้า
ปูนาคมาทักว่าอย่าลืม3เด้อ3เด้อว่าซั่นครับ
ค่ะ
เลขบวงสรวง
ครับ
อ่ะขอบคุณหลายๆ
เอาขอบคุณหลายๆครับ
จ้า
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณหลายๆ
หลายๆค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
ครับ
ขอบคุณค่
ะขอให้โชคดี
ะขอบคุณค่ะ
ะ
ค่ะ
โชคดีค่ะ
จ้า
งวดนี้ขอให้มันๆนะครับเด้อให้ร่ำๆรวยๆ
ครับ
จ้า
ครับ
ได้
บอกบุญ
จะได้พ้อกันนะครับ
หลายกว่าเก่า
บอกบุญกันแบบ มารอพาซอยปูเด้อ
ค่ะ
ครับ
เดือนธันวาเดี๋ยวหนูก็มาอีก
อืม อืมครับ
ครับผม
ค่ะ
โชคดีโชคมันร่ำรวยนะคะ
คันงวดนี้ถือก็ดีได้เห็นกันเร็วๆให้ตัวนี่บ่กี่มื้อนี่ก็เห็นกัน
อืม
สอง
จ้าหนู
อีกแล้ว
หยังก่อน
ก็มาตลอด
ครับ
จ้าขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
ครับครับ
ค่
ครับ
ขอบคุณครับ
ะโชคดีค่ะ สองหยังก่อนเหรอเลขบวงสรวง
2526
2526
2526
25
เด็กเรามักเป็นการส่วนตัว
เลขที่เรามักเลขเราในใจเราฝันว่าได้ปลานั่นคือ
พักผ่อนในเด้ออาจารย์
ปูเหนื่อยตั้งแต่6
91 เนาะ
โมงแล้ว
สอง
พักผ่อนพักผ่อนมื่นตาบ่ขึ้นแล้ว
เป็นแต่เมื่อยลมดิ
เลขมากเนาะ
ยังบ่ทันได้ฉันข้าวปุ้น
มันบ่ได้สันขอบคุณเด้
วันที่24ค่ะวันที่24แมนแมนแมน
ห่างท้องไว้รอด
ผู้ให้เกียรติเพิ่นเบิ่งนำแหน่แล้วไปเจ้
เพิ่นเป็นใน
เดี๋ยวจะ
เข้าโรงเรียนรุ่นเดียวกัน
เรียนน้ำกันค่ะ
เรียนนำกัน
มื้อเช้านี่ปวดท้องบ่ได้ฉัน ปวดท้อง
อืม
สิเป็นโรคกระเพาะ
ปู นาคใบให้เลขสามติค่ะ
จ้า
ปูนาคใบ
ปูนาค
ผู้
ก็คือวิ่งสาม
วิ่งสามเด้อผู้นาครับพี่น้อง
เด่นสาม เด่นสามปูนาคเราเด่นให้สาม
ปูนาค
อ้าวพี่น้องทางแฟนเพจเด้อพี่น้องนี่ครับท้ายคลิปนี้นะครับ
ชัดอยู่ดีเนาะ
เลขก็อยู่ในชุดนี้นะครับเลขของอาจารย์เราก็อยู่น้ำกันนี่นะครับกับเลข
วิ่ง
คุณหน้าดวงเฮงที่เรามาจากขอนแก่นนะครับ
3
อยู่ไสล่ะ เลขหน้านี่
เอาหน้าไม่ใส่ใส่
เซเลบ สองแล้ว
หน้าเราไป
เซเลบเดี๋ยวต่อไปไม่ต้องตาม
เอามาจะเขียน
ตามไม่เจอแล้ว
วันที่24ค่ะวันที่24เมื่ออื่นเนี่ยสิไปทางปุ่นเดี๋ยววันที่24ตอนสองวันค่ะ ตอนสองเวลาบ่
นี่เด้อค่ะตัวเลข พระอาจารย์ตีหรือพระธุดงค์เด้อค่ะพี่น้อง530 543สำหรับ56กับ91นี่คือตัวเก่า ตัวเก่าเพิ่นบ่เปลี่ยนเด้อค่ะพี่น้อง เลขตัวนี้ตั้งแต่ต่องวดแล้วเด้อค่ะ สำหรับเลขบวงสรวงมื้อเช้านี้ก็ได้25กับ26เด้อค่ะ25 26เลขปูนาควิ่ง3เด้อค่ะพี่น้อง ปูนาค วิ่ง3ก็คือสิชัดเจนแล้วนะคะท่านผู้ชม สำหรับเลขบวงสรวงมื้อเช้านี้เด้อได้25 26ค่ะ ก็ตามนี้เด้อค่ะพี่น้องเอา คือสิเห็นชัดแล้วเนาะค่ะ ขันมากขันชอบก็ เอาไปลงทุนเบิ่งเด้อค่ะงวดที่แล้วเพิ่นก็ได้579ตรงๆเลยค่ะพี่น้องพระอาจารย์ ตีหรือพระธุดงค์เนาะค่ะ แต่งวดนี้เพิ่นก็ฟันธงแล้วก็คือเท่านี้ตัวเลขเพิ่น ก็ขอบคุณสำหรับ FC ทุกท่านที่เขามารับชมรับฟัง ที่เขามาให้ กำลังใจ สำหรับคลิปนี้ก็ ขันมากขันชอบก็เอาไปลงทุนเด้อค่ะ เป็นเลขในใจก็เอาไปลงทุน ขันบ่มักก็ เลื่อนผ่านเด้อค่ะ ขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เขามารับชมรับฟัง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพื่อทางช่องสิได้หาสิ่งดีๆใหม่ๆมาฝากท่านผู้ชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ฮะ